ล้วงของออกมาก่อน <laughs> ล้วงของออกมาก่อนนะจ๊ะเนาะ ปล่อย เอาหยังมาโชว์เอาหยังมาอวด เอาหยังมาอ้าง อืมโอ้ย มีสิ มีของแปลกๆมาอีกแล้วจ้าป้าพร มีของแปลกๆมาอีกแล้ว ไปเปิดตู้เย็น ร้านอินเดียเห็น เห็นสิ่งแปลกๆประจำ โอ้ย กราบสวัสดีด้วยจ้ะเด้อพี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสาวปลาวอยู่มุมใดของโลกปามพรกับกราบ งามๆสวัสดีเด้อจ้ะเด้อ อย่าฝ่าเบื่อฝ่าวนายอย่าฝ่าหนี หายไปใส่เด้อป่าสิมีหยังมา มาอวด นี่ น้องไม่จะว่าอย่างนี้ อะไรเอ่ยหูว่าหูบอเนี่ย อืมมาแปลกใหม่อีกแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกอืม ไปหยิบมาเท่านั้นแหละไอ้หัวเราะเลย มีสิ่งแปลกๆป้าจะมาทำอะไรไหมเอามาหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ดีใจนะเนี่ยดีใจดีใจ ปกติ ดอก ดอกกันยังได้ได้ดีอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้นะพี่น้องเอ้ย กินกับส้มตำนะพี่น้องเนาะ กินกับส้มตำ มาเบิ่ง ป้าซื้อมาสองถุง ป้าซื้อมาแทนแทน ใบแค ใบแคหล่นแล้วจ้ะอืม โอ้ยแม่ละล่นละ มาลวก บางคนเพิ่งก็กินกับส้มตำนะพี่น้องแซ่บแซ่บนะนี่นี่ ป้าซื้อมาสองห่อโอ้ยใบลนเบิดเลยใบลนใบลนจ้ะอืม เอามาหนึ่งนะจ๊ะเนาะเอามานึ่งเอามานึ่งเอามาเอา ลวก อืม ป้าซื้อมาสองถุง ป้าว่าร้านอินเดียไม่แพงนะ อืม ให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อ ตัดก่อน ป้าซื้อมาสองถุง เอามาหนึ่งใส่ปลาเอ้ยเอามาลวกมาแต่เนาะ กินสดก็ได้ มากินส้มตำเป็นเอาข้าวมากินกับส้มตำแซ่บเด้พี่น้องนี่เพิ่น ดอกแคมีใครเคยเห็นบ้างอยู่ที่เยอรมัน มีดอกแคส่วนมากก็จะเห็นเป็นเป็นดอกเอออันนี้เป็นยอดเป็นยอดเป็นดอกแคยอดแควะนี่ ยอดแคพี่น้องจ้า มันได้ระบายล้นเบิด อินเดียก็คือสิบบ้าคือเฮาดอกมั้ง <laughs> เขากินอาจจะกินเป็น ปกติล่ะ อินเดียเขาเก่งเลยจะเด้ออยู่นี่ เขา อาจจะอยู่มาตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์เลยพี่น้องเอ้ย ดอกแค เอ้ยใบแคใบแคยอดแค ยอดแค มีให้กินด้วยนะจ้าผู้ใดสนใจแอบแอบไปเบิ่งเด้ออยู่ใส่มีร้านอินเดียพี่น้องจ้านี่ เอามาโชว์เอามาโชว์ ป้าได้อะไรมาอีกรู้ไหม อินเดียเนาะจ้ะเนาะเขาสิแบบว่า กินข้าวกับใบตองพี่น้อง เดี๋ยวป้าเอากล่องลงลงเอาลงต่ำๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไม่ต้องเห็นหน้านางงามหรอก นี่ เอาแค่จ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ อืมคนอินเดียนะ เขาจะกินข้าวกับใบตองเลยพี่น้องเคยเห็นบ่อย ป้าว่า ป้าไปแย่งเขามาคือใดนี่ป้าเห็นป้ากันโอ้ยพวกนี้ละใบตองบ้านเขาเนาะพี่น้องนี่เขาจะปูกินเอาเข่าใส่นะพี่น้องนะ ป้าเห็นในอัน ในนั่นนะ ที่งานเลี้ยงนะเอองานเลี้ยงนะนี่ เขาจะเอา เขาจะเอาเข่าใส่ใบตองเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะเอาเข่าใส่ใบตอง จะปลาหรือปลาจะปลาจะนึ่งปลา กินข้าวกับมือ ใส่ใบตองเนาะจะเนาะโอ้ย เขาบอกขอฉันเอาไว้หน่อยได้ไหมสองอันเพราะปกติมันจะมีห้าใช่ไหมอันนี้เขาขายป้าสาม เออ เสร็จแล้ว นี่ใบอ่อนนะเนี่ยอืมเขาบอกเดี๋ยววันจันทร์มาอีกเขาว่าเออ นี่อย่างแปลกๆเนาะจ้ะเนาะ เออก็ทำง่ายๆของเขานะอินเดียก็จะมาปูเขามาปูกินข้าวอ่ะจ้ะป้าเห็นนะนะ ป้าก็ว่ามันแปลกดีนะเออเห็นไหมนี่ของแปลก ของแปลกที่อยู่ต่างประเทศแล้วได้เห็นตอนนี้แล้วป้าก็ ได้ปลาทู เดี๋ยวป้าเอามาอวดนี่ปลาทูสดนะพี่น้องเนาะ นี่ ส่วนมากก็จะเอามานึ่งอ่ะพี่น้องปลาทูนี่ ห้าตัว เออ เอามาทำเป็นปลาทูหนึ่งพี่น้องแซ่บแซ่บดีกว่าไปซื้ออ่าปลาทู ดีกว่าไปซื้อปลาทู ไอตัวเล็กๆอ่ะ เออปลาทูนึ่งอ่ะแต่ที่มันอยู่ใน ที่เขาเอามาขายเนี่ยปลาทูสดพี่น้องจ๋าจะต้มยำทำแกงได้เบิดเลยอืม แล้วขายไม่แพงด้วยเด้อพี่น้องเด้อ รู้ไหมว่าป้าซื้อนี่แล้วก็มีปลานี่อีกด้วยนะ อืม มีอะไรเอามาโชว์ <laughs> นี่ปลาอย่างดูดิ ปลา ปลานิ่นเออ ปลานิ่นเดี๋ยวเอามาหนึ่งนะครับเนาะ ปลานิ่นแกงส้มโอ้ยสารพัดเมนูจ้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออ ป้านึ่งข้าวแล้วล่ะป้ามีซึ้งด้วยนะ เออป้าจะ เอามาดูว่าป้าจะทำอะไรให้ดูนะจ๊ะเนาะโอ้ยมีของเล่นอีกแล้วรอบเย็น <laughs> ดีใจ ดีใจที่ได้เห็นสิ่งนี้ โชว์พี่น้องจ๋าไปเฮาไปจัดการ จัดการ เห็นไหมโอ้ย หรูหราหรูหรา ถ้า ถ้าแฟนฝรั่งนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นคือสิบ่ให้ซื้อของ สิ้นเปลืองจังซี่นะป้าว่าแต่นี่เผอิญ ป้าก็ อยากอะไรป้าก็กินป้าอยาก คือเราหาเองเนาะจ้ะเนาะอืม ประมาณนี้แหละจ้ะอืมมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะผู้ใดสนใจก็มาเด้อ